สวยและยังน่ารักอีกด้วยไม่ชมว่าตัวเองสวยแต่ชมแมวที่ไหน ชายคนใดที่มองผ่านตาเป็นเพราะวาสนาเขาไม่มีผู้ให้ ชีวิตที่ไม่มีผู้ชายมันยากตรงไหนแค่สวยไปวันวัน สวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ไม่ต้องแซวดูตัวนะเธอ ขนาดแม่ใช้เน็ตพลิกสิบเมตรเป็นเจ็ดสิบเจ็ดเพราะเราแน่นอนหนุ่มไหนชอบก็เชิญเอาเลยจ้าอีกรอบ สวยกว่านี้จะมีอีกไหมมีวะเนาะ คนตรงไหนสวยไม่เบาเขาว่า ไม่ได้อยากเป็นคนสวยอยากเป็นคนถูกหวยมากมายแต่บังเอิญหน้าตาของเรามันได้ ตัวจริงไม่ต้องกบหรอกนะนั่นก็เป็นเพราะว่าเราไม่ใช่หนังสือ คนก็สวยด้วยแอปมือถือแต่เรานั้นหรือสวยแบบของแท้ ใครที่ว่าบ้านนอกก็สร้างเพราะคนชื่อว่านางฟ้านารถแห่ ไอ้บุรีมักก็แล้วแต่โนสนโนแค่ ถ้าตัวแม่สยามส่งเสียงตัวแม่ทางสารคามอีกรอบหน่อยแล้ว อยู่ใจตัวแม่อยู่ใจ ขอบคุณค่ะขอบคุณแม่ทางน้องปิ่นด้วยนะจ๊ะ สายเดียวแล้วก็ดันพ่อ เออ ยาวมาก เสียงตัวอีกรอบนะจ๊ะ สวยกว่านี้จะมีอีกไหม อ้วนตรงไหนสวยไม่เบาเขาว่า ไม่ได้อยากเป็นคนสวยอยากเป็นคนถูกหวยมากกว่า แต่บังเอิญหน้าตาของเรามันได้ สวยกว่านี้จะมีอีกไหม อ้วนตรงไหนสวยไม่เบาเขาว่า ไม่ได้อยากเป็นคนสวยอยากเป็นคนถูกหวยมากมายแต่บังเอิญหน้าตาของเรามันได้ จะแม่นเพิ่นงามเนาะจะแม่นเพิ่นงามเนาะจะแม่นเพิ่นงามเนาะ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  เสียงปรบมือสวดๆค่ะ ขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะผู้ใดปรบมือขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งเด้อแม่เด้อ ขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือที่ดังสนั่นหวั่นไหวด้วยเด้อค่ะเด้อ
ขันเวลาหันใจจากบ้านเนี่ยเอามองได้หันใจวันที่นี่
เอา คือเป็นจังสี่ เออบ่
ไม่ยัง
ละอ่านบ่ออก
โอ้ เมียใจนั้น
โอ้ยแล้วก็ว่าเขียนตัวหนังสือมางามๆแน่นอนจังสิอ่านออก
อ่ะ เล่าออกมาผิดกระดาษ
อ๋อ
กระดาษมันเป็นอย่างขาว
เอาเราฮู้แล้วกระดาษอีหยังนี่
กระดาษยัง
กระดาษใส่ปลาหมึกแห้งนี่นี่
ก็บนเหน็บสอดใส่มาเนี่ยเนาะเจ้าของรถหมายเลขทะเบียนสี่ขอไข่ต่อเต่าหกสามสองห้ากทมขยับรถด้วยนะครับรถของท่านกีดขวางจราจร
ป๊าดรถทะเบียนมาจากกทมพุ่น
ทะเบียนยังล่ะลูก
เฮ้เราฮู้
สี่ขอไข่ต่อเต่า
อย่ามาหล่อถามหลาเลยบ่
หก หกสามสองห้าไปหารถเด้อ
มาไกลปานนั้นตัว คันอยากกลับบ้านกะเปล่าไปเอารถออกเด้อจ้าเด้อเดี๋ยว รอรถ เสียเด้
ที่เสียเออฝากไว้น้ำได้พี่น้องเด้อนะครับวันที่สี่
แม่นค่ะ
วันที่สี่ที่จะถึงนี้นะครับเป็น วันเฮ็ดบุญหายพอนะครับของปู่สงกรานต์นะครับวันที่สี่พี่น้องนะครับวันนั้นสามวงอยู่ทั้งเวทีเดียวนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพชรลำเพลินและสาวน้อยลำเพลินโชว์รถแห่อีกยี่สิบคันมีหนังพร้อมมาที่นี่
ค่ะ
ไม่ยังพวก
หลางามบ่มื้อนี้
มันว่างามสิไปใส่
ลืมถาม
เอามันไม่อยู่ติดปีกทั้งทั้งหน้าทั้งหลังเขาในสิบินแบบใดไป
โอ้ยปกตินะไม่แต่ปีกนาสันดอกปีที่แล้วนะใส่ปีกนา
บัดนี้เลย
ปีนี้ย่านบินบ่สูงก็เลยใส่ปีกหลังนำแหม่
โอ้ยมันสิเกิงบ่ล่ะลูก
คือบอจ้า ขอบคุณความสวยความงามจากพี่เกมพี่โดมด้วยนะคะ
นาน
จ้าแม่นแต่ละมือแต่ละเดเพิ่นเอาสุดหยังมาให้หลาใส่กับบ่
เพิ่นเอาหยังไม่ใส่กับใส่งามคือเก่า
ใส่ค่ะเดี๋ยวนี้เป็นตุ๊กตาล่องหุ่นนี่เพิ่นสนอง
จ้ะ ใส่อะไรก็คือดอก
ขอบคุณหลายๆนะคะเดี๋ยวขอบพระคุณพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ด้านหน้าเวทีด้วยนะคะขอบคุณ เอฟ ซี ทางกทมนำเด้อค่ะเด้อมาไกลเนาะค่ะเนาะมาไกลมาหอดตั้งแต่สิบโมงบุญก็มีมาถ่า ย้านตั้งแต่บ่ได้เบิ่งหมอลำพากันเอาศาสตร์มาปูว่าสั่น ไปกันต่อกันแล้วกันค่ะ
ประวัติศาสตร์ วันพี่น้องสิบ่มาหลายปานนี้